ก็เป็นคำถามที่หลายๆคนชอบถามนะคะ เนื่องจากว่าพอปลูกผมแล้วเนี่ยเขาก็อยากรู้ว่าเขาจะไปใช้ชีวิตได้ตามปกติได้เมื่อไหร่ จริงๆไทม์ไลน์ของการปลูกผมไม่ได้ปลูกแล้วขึ้นเลยเนาะ ปลูกแล้วมันจะมีช่วงร่วงก่อนแล้วก็ค่อยขึ้นนะคะ ไทม์ไลน์หลักๆเนี่ยก็จะเป็นช่วงสองอาทิตย์แรกเนี่ยผมยังคงอยู่ดีตามจำนวนที่เราปลูกเลย เพราะฉะนั้นก็จะเป็นช่วงที่ผมสวยที่สุด แต่ว่าขนาดผมมันก็เป็นเส้นสั้นๆนะคะ หลังจากนั้นอาทิตย์ที่สามถึงเดือนที่สามนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่ร่วง อันนี้แหละก็จะเป็นช่วง random ละ เราจะไม่รู้ว่าเราร่วงเยอะหรือร่วงน้อย เหลือเป็น pattern ยังไง อันเนี้ยคาดเดาไม่ได้นะคะ อาจจะทรมานจิตใจหน่อยก็คือช่วงประมาณอาทิตย์ที่สามถึงเดือนที่สามประมาณนี้ก็อาจจะต้องหาอะไรปกปิดหน่อย เข้าสู่เดือนที่สี่เนี่ยหมอคิดว่ามันก็จะเริ่มมีไรๆขึ้นแล้วแหละ แต่ว่าก็จะเป็นช่วงที่เราแค่เห็นจุดเริ่มต้นของขาขึ้นเท่านั้น เริ่มเห็นผมที่ร่วงไปขึ้นแล้วนะคะแล้วมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ ส่วนตัวหมอคิดว่าในช่วงที่ใช้ชีวิตได้ดูใกล้เคียงปกติ น่าจะช่วงประมาณเดือนที่แปดประมาณนี้ เพราะฉะนั้นสี่ไปแปดเนี่ยก็จะเป็นช่วงขาขึ้นอย่างชัดเจน แปดไปสิบสองเนี่ยมันก็จะหนาขึ้นไปอีกละค่ะ แล้วก็ยาวขึ้นไปอีก แต่ส่วนตัวหมอคิดว่าแปดเดือนเนี่ยน่าจะเพียงพอที่จะใช้ชีวิตได้ปกติแล้ว แต่ถ้าจะรอผลลัพธ์ที่มันเป็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จริงๆเราต้องรอประมาณปีถึงปีครึ่งค่ะ